สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกษตรริมรั้วบ้านนะคะ วันนี้ก็มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องกุหลาบกันกุหลาบกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้นะคะก็เอาภาพสวยๆนะคะ วันก่อนได้ไปตลาด ต้นไม้นะคะ วัดพระเงินนะคะมานะคะอำเภอบางใหญ่ ก็ไปดูสำรวจตลาดราคากุหลาบกันนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังนะ ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะ ก็วันนั้นนะคะก็ไปรับชมนะคะ ดู ต้น tree rose เนาะ เมื่อก่อนเนี่ยต้น tree rose อยู่ประมาณที่ราคาเพียงแค่สามร้อยห้าสิบบาทก็ว่าแพงแล้วนะ แต่วันนี้เจอเข้าไป หนึ่งพัน บาทจ้า แต่พุ่มก็สวยนะมีสอง สองตานะคะเขาติดเป็นสองสีส่วนอันนี้ก็เป็นแบบกุหลาบถุงธรรมดานะคะ ก็อยู่ที่ประมาณต้นละถุงขาวอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทนะคะ นี่ค่ะ tree rose tree rose ก็คือกุหลาบนะคะที่ติด บนตอป่าที่สูงประมาณ แปดสิบ เซนจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนนะคะต้นนี้เนี่ยที่หนึ่งไปยืนเนี่ยก็น่าจะถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนทีเดียวนะคะ ก็สูงมากทีเดียวนะคะ ก็ที่เขาเรียก ต้น tree rose เพราะว่าเป็น ทรงพุ่มนะคะคล้ายต้นไม้นะคะ นะคะ แล้วก็มันสูงนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นกุหลาบถุงนะคะ เป็น Summer Snow นะคะ สีขาวนะคะ ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่น่าเลี้ยงมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะพอไปตลาดพระเงินแล้วก็อยากจะเอาความรู้เรื่องเกี่ยวกับ กุหลาบป่ามามาฝากเพื่อนๆนะคะ เพราะว่ากุหลาบป่านี้เป็นส่วนสำคัญนะคะของวงการกุหลาบของเราเลยทีเดียวนะคะทำให้เรามีหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็ต้นกุหลาบเนี่ยแข็งแรงเพิ่มขึ้นแล้วก็โตไวมากขึ้นนะคะสำหรับในประเทศไทยนะคะกุหลาบป่าที่ได้รับความนิยมก็คือมีสามสายพันธุ์นะคะอันที่นิยมใช้มากที่สุดในไทยและอินเดียก็คือมันติฟอร่านะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ตอกุหลาบป่านะคะจะใช้ในการติดตาพันธุ์ต่างประเทศนะคะเพื่อให้ ต้นกุหลาบเนี่ยเขาสามารถที่จะ หาอาหารได้เร็วมากขึ้นได้เยอะขึ้นนะคะได้เก่งขึ้นทำให้ต้นกุหลาบป่า ตาพันธุ์เนี่ยที่เรามาติดเนี่ยสามารถขยายพันธุ์ได้แล้วก็เติบโตได้ไวขึ้นนะคะลักษณะเด่นของพันธุ์มันติฟอร่าก็คือเขาจะไม่ทนแฉะนะคะ แต่ว่าเขาตอเขาจะไม่ค่อยผุค่ะต่อไปนะคะสายพันธุ์ที่สองนะคะที่นิยมในประเทศไทยก็คืออินดิก้านะคะ ชาวบ้านเรียกตอเขียวต้นตาที่นำมาติดจะโตไวทนแฉะเก่งแต่ตอผุเร็วค่ะ อันนี้ก็เพื่อนๆลองไปสังเกตดูนะคะว่าที่บ้านเพื่อนๆเป็นยังไง เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะเรียวกว่านะคะแล้วก็ใบจะไม่อยากเท่ากับมันติฟอร่านะคะ ต่อไปเป็นสายพันธุ์ด็อกเตอร์ฮิวอี้นะคะหนามน้อยทนแล้งทนแฉะได้นะคะ อันนี้นะคะก็หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ โอเค ครบแล้วนะคะสามสายพันธุ์ที่ยอดฮิตในประเทศไทยสำหรับสายพันธุ์กุหลาบป่านะคะ ที่เรามาใช้ในการติดตากันนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากคุณลุงรักมิตรนะคะ ที่เอาข้อมูลเกี่ยวกับกุหลาบป่ามาให้พวกเราได้รู้จักกันนะคะ อันนี้นะคะกุหลาบป่านะคะที่บ้านของหนึ่งเองนะคะ ได้มาจากต้น บิชอปคัตเติลนะคะ ก็คือเขาจะงอกมาตรงโคนแล้วก็หนึ่งก็ตัดมานะคะ มันติดรากมาด้วยพอดีก็เลยเพาะไว้เผื่อจะได้ติดตาเล่นๆไว้เป็น tree rose นะคะ กุหลาบป่านะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากมีประโยชน์แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีโทษเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่า เขางอกขึ้นมานะคะ ตามโคนต้นนะคะ เราถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยมันจะทำให้ตากุหลาบป่าของเราเนี่ยโทรมหรืออาจจะทำให้ต้นกุหลาบของเราตายได้เลยนะคะ เพราะว่าสามารถในการแย่งอาหารได้ดีกว่าตากุหลาบพันธุ์นะคะทำให้กุหลาบของเราเนี่ยอาจจะตายได้หรือต้นโทรมได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเพื่อนๆเห็นถ้าเกิดว่ามีตอกุหลาบป่างอกขึ้นมานะคะ หรือตากุหลาบป่างอกขึ้นมาในต้นของ เพื่อนๆนะคะ ต้นกุหลาบของเพื่อนๆเพื่อนๆควรจะใช้มีด ตัดออกนะคะ เพื่อไม่ให้มันมาแย่งอาหารของต้นกุหลาบของเพื่อนๆนะคะ วิธีง่ายๆนะคะ อาจจะใช้มีด แกะสลักก็ได้นะคะ อันนี้เนี่ยเขาจะคมหน่อยนะคะ ใช้ในการกรีดตัดออกมา แล้วก็เพื่อนๆจะต้องใช้ในส่วนของ ยาฆ่าเชื้อรานะคะ แต้มหรืออาจจะเป็นในส่วนของปูนแดงก็ได้นะคะ แต้มนะคะ บริเวณแผลที่เราตัดตอกุหลาบป่าหรือตากุหลาบป่าออกนะคะ เพื่อไม่ให้เขา ได้รับเชื้อราเข้าไปทางแผลนะคะ อาจจะเป็นไดแบ็กได้นะคะ ถ้าเกิดเราปล่อยไว้ วิธีสังเกตนะคะว่าไหนเป็นตากุหลาบพันธุ์หรือว่าเป็นตากุหลาบป่าที่งอกขึ้นมานะคะ ก็คือสังเกตจากใบค่ะ ใบกุหลาบป่าเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นใบเรียวยาวๆนะคะ ส่วนถ้าเกิดเป็นตากุหลาบพันธุ์เนี่ย เพื่อนๆลองสังเกตใบว่ามันเหมือนกับตากุหลาบพันธุ์ที่เป็น ที่ออกดอกของเพื่อนๆนะคะ หรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดสังเกตง่ายๆเลยก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตอกุหลาบป่ามักจะงอกตรงโคนต้นนะคะ อันนี้ก็สามารถตัดทิ้งได้เลยนะคะ ถ้างอกตรงโคนต้นนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นตากุหลาบพันธุ์หรือตากุหลาบป่านะคะ ตัดไปเลยค่ะว่าเป็นกุหลาบป่าแน่ๆนะคะ ถ้าตรงขึ้นตรงกะโหลกนะคะ อาจจะต้องสังเกตใบนิดนึงว่าเหมือนกับพันธุ์ ที่เราซื้อมาหรือเปล่านะคะ ใบเหมือนกับที่มันออกดอกไหม ถ้าเหมือนที่ออกดอกก็แปลว่าเป็นตากุหลาบพันธุ์ค่ะ อันนี้นะคะ วิธีสังเกตง่ายๆนะคะ ก็วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาหนึ่งลงนะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ